มาฟังดอกหญ้าเล่าเรื่องครับ เรื่องแอบเข้าประตูหลังบ้านพี่สะใภ้ ฟังกันเลยครับ ผมไปบ้านพี่ชายครับ ก็กะว่าจะไปยืมรถไปทำธุระครับ พอดีรถผม พ่อผมก็เอาไปข้างนอก <coughs> พอดีผมต้องการ ใช้รถด่วนครับ ต้องรีบด้วย ก็นึกถึงพี่ชายขึ้นมาทันที ก็ได้แต่ภาวนาขอให้อยู่บ้านครับ พอผมไปถึงก็เห็นรถจอดอยู่ผมก็ใจชื้นครับ ก็เลยลองเรียก เอ้า ไม่มีใครขานรับครับ ดูแอร์ในบ้านก็เปิดอยู่ พอดีบ้าน พี่ชายพี่สะใภ้ผมก็เป็นบ้านชั้นเดียวครับ บ้านปูน แต่ก็ติดแอร์ครับ ก็ค่อนข้าง มีฐานะหน่อย ผมหันไปมอง เอ้า รถกระบะอยู่ในโรงรถไม่อยู่ ไปธุระกันหรือเปล่า แต่ทำไมเปิดแอร์ทิ้งไว้ เรียกก็ไม่มีใครขานรับ ก็เลย เดินไปที่ประตู พอเปิดเหมือนจะมีคนล็อกข้างในครับ เอ้า ก็มีคนอยู่ทำไมเรียก ไม่มีใครออกมา ผมก็เลย เดินอ้อมไปทางหลังบ้านครับ พร้อมกับร้องเรียกพี่ชายพี่สะใภ้ไปด้วย ก็เงียบครับ พอดีประตูหลังบ้านเปิดแง้มๆอยู่ ผมก็เลยเปิดเข้าไปครับ ในใจมันรู้สึกไม่ปกติแล้วครับ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผมก็ คิดไปต่างๆนานาครับ ลองเรียกก็ไม่มีใครขานรับ พอผม เดินเข้าไปครับ เงียบไม่มีใครครับ แต่เหมือนในห้องน้ำปิดอยู่ครับ ผมก็เลย ลองเรียกอีกทีหนึ่ง ก็เงียบครับ มันชักจะยังไงยังไงอยู่แล้ว รถก็อยู่ หรือว่าทั้งคู่ไม่อยู่ รถกระบะไม่อยู่สงสัยไปธุระข้างนอกอะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยกำลังจะเดินออก พอดีพี่สะใภ้ผมก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาครับ เธอเอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผม ก็บอกเอ้าผมเรียกตั้งนานไม่ได้ยินเลยพี่ เธอบอกอ๋อพอดีเธอ เข้าห้องน้ำดูคลิปใส่หูฟังไปด้วยก็เลยไม่ได้ยิน เธอยื่นโทรศัพท์ให้ผมดูครับ ดูหน้าเธอแดงๆยังไงไม่รู้ครับ ดูตื่นๆ ผมคิดในใจว่า โหอะไรจะเปิดเสียงดังขนาดนั้น ผมเรียกตั้งนานก็ไม่ได้ยิน ดูเธอ หายใจ ไม่เป็นจังหวะครับ ถี่รัวยังไงไม่รู้ อีกอย่างเธอใส่ นุ่งผ้าถุงกระโจมอกด้วยครับ เหมือนเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จอะไรแบบนี้ครับ เธอหัวเราะ ยิ้มหน้าเจือนๆครับ แล้วพูดว่ามีธุระอะไร ผมก็เลยบอกพอดีจะเอารถไปธุระรถผมไม่อยู่ก็เลยจะมายืม รถสักหน่อยเธอก็เลยเดินไปหยิบ กุญแจรถยื่นให้ เติมน้ำมันด้วยนะพอดีน้ำมันไม่ได้เติม เหลืออยู่หน่อยนึง พอดีรถกระบะ พี่ชายผมก็เอาไปธุระ มาแล้วเธอก็ ดูสีหน้าเธอจะเขินๆตื่นๆยังไงไม่รู้ครับผมคิดในใจว่าเมื่อกี้เธอทำอะไรอยู่กันแน่ครับเพราะสีหน้าเธอดู กระอักกระอ่วนเขินๆยังไงไม่รู้ครับ ผมก็ได้แต่คิดไปเรื่อย จากนั้นผมก็เดิน ออกมา ขับรถออกไปครับ คิดในใจว่า พี่สะใภ้ผมเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำก็ยังว่าเลยครับ ผมก็เป็นคนคิดมากก็คิดไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปเรื่อยแหละครับก็ไม่มีอะไร จบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ